baiixfernzz Channel
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้ ทำไก่นิวโอลีนด้วยเจ้าหม้อตัวนี้เลยนะคะเฟิร์นเพิ่งซื้อมาวันนี้วันแรกนะคะก็มาดูกันนะคะในส่วนของหม้อตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเป็นขนาดแบบกระทัดรัดมากๆแต่เป็นขนาดจำนวน2ลิตรนะคะก็คือทำเฟรนช์ฟรายได้ทำอะไรได้อีกเนื้อ3ชั้นกุ้งอบขนมไก่นะคะเนื้อหรือว่าปลาก็คือทำได้หมดครบมากตรงนี้นะคะจะเป็น หมุนองศาตรงนี้จะเป็นจำนวนเวลานะคะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสีเขียวออกมิ้นท์หน่อยสีสวยมากนะคะทีนี้จะมาให้ดูกล่องกันดีกว่ากล่องเขานะคะ เขียนว่าอะไรบ้างก็คือความจุ2ลิตรนะคะแล้วก็มีดีไซน์รูปทรงสวยงามไม่ใช้น้ำมันดีต่อสุขภาพระบบตั้งเวลาสามารถตั้งได้ถึงตั้งแต่เวลา0ถึง30นาทีนะคะคือใครที่ต้องการจะทำอาหารเนี่ยก็คือ ใช้ไฟแรงสุดก็ได้นะคะถึง30องศากันเลยทีเดียวนะคะอ่ะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ Smart Home เปิดออกมานะคะมันจะมีนี้มันจะให้ นี่มันจะเป็นตะแกรงอันนี้คือเราได้ทดสอบการ test ในการทำปลาแล้วนะคะอันนี้ชื่อว่าผงหมักไก่ Spicy Big Wing นะคะเราจะใช้ในปริมาณที่ ไม่เยอะมากนะคะเนื่องจากว่าเราลดความอ้วนอยู่เราสามารถปรุงความหวานความอะไรได้หมด Control Stevia นะคะมันเป็นน้ำตาลหญ้าหวานบรรจุง่ายมากจะพกมันมีแบบขวดแล้วก็แบบนี้นะคะแต่แบบนี้สามารถวันหนึ่งเราอาจจะพกไปสัก3อันก็คือมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นก็คือครั้งละซองอาจจะใส่ในพวกกาแฟอะไรแบบนี้นะคะกาแฟลงไปนะคะเพิ่มความหวานได้นะคะ กินเพิ่มความอร่อยลงไปนะคะอันนี้เป็นของ อัมพลฟู้ดนะคะในชื่อแบรนด์ว่า Good Life นะคะบริษัทอัมพลฟู้ดแต่ชื่อยี่ห้อคือ Good Life นะคะโอเคก็คือ1ช้อนโต๊ะเนี่ย35แคลอรี่เพราะว่าเขาบอกว่า2ช้อนโต๊ะก็คือ75นะคะอันนี้ก็คือถ้าใครอยาก นะคะเทผงประมาณ แค่2ช้อนโต๊ะพอนะคะ เสร็จทีนี้นะคะก็เราจะต้องทำการคลุกเคล้าเจ้าตัววิงแซบตรงนี้นะคะซึ่งเราก็จะใส่น้ำลงไปด้วยนิดหน่อย นะคะเพื่อให้คลุกง่ายขึ้นนะคะ เราทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แทนนะคะก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เรา หลังจากนั้นนะคะก็เรียงให้สวยงามมันง่ายมากท่านผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ6น่องคือแบบดีอ่ะดีมาก อกน่องดีต่อใจ นี่ ก็เอาน้ำนะคะมาราด ดูสิสีสันน่ารับประทาน แต่ไม่รู้ผลออกมาจะเป็นยังไง เรา จะอบในประมาณ ถ้าเป็นไก่เนี่ยเขาบอกว่า20 200นะคะ200เขาบอกว่าให้เอา10 20ถึง25เราจะกลับด้านนะคะ เราก็จะใช้ อันเนี้ย ประมาณ10นาทีก่อน นะคะ มันจะขึ้น2สีอย่างนี้คือสีอย่างนี้นะคะ แสดงว่าถ้าสีเขียวอะแสดงว่ามันคือเพิ่งเริ่มทำพอว่ามันเหลือแต่สีแดงอย่างเดียวนะคะ แสดงว่ามันกำลังใกล้จะสุกแล้ว กลิ่นของมันนะคะหอมมากแต่เราจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นที่คีบนะคะ หยิบออกมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนเอาได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะ ความกรุบกรับดูนะคะ ดูสี นะคะ มีความกรุบกรับมาก คือแบบทำเมนูนี้นะคะ ใครที่ต้องการจะเอาไปทำแล้วก็ไปทำกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ ไก่วิงแซ่บนะคะ เผ็ดแบบเบาๆสไตล์คนลดน้ำหนักค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ